ก็ในคลิปวันนี้นะครับผมทุกคนได้ไปถ่าย เอ็ม วี นะครับทุกคน ที่กูชอบบรรยากาศว่ะสวยสัสดูดิ แบบคาเฟ่อะเออ
อยากเป็นเศรษฐีอยากมีรถยนต์อยากมีสุขอยากเป็นเศรษฐีอยากมี
เออ โอ้ยระวัง ยี่สิบสามสิบสี่สิบเอาสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบตัวนิ่งนิ่งดิงดิง
เฮ้ยมันจับ
ทำพี่อะไรก็ขาวะเนี่ย มันกูทำแท้งเลยตอนเนี้ย
Cable Speed
อ่ะ อ่ะ มันเข้ารูตูด อันนี้ก็รูตูด เอีย โอ้ยเหี้ย มึนหัว สวัสดีครับตอนนี้กับช่อง Dag studio เห็นเดี๋ยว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  กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับกลับมาพบกับไอ้ไอ้หนุ่มที่ตัดผมใหม่นะครับที่แบบว่าเออก็แบบเห่อนิดนึงอะนะเพราะว่าแบบรู้สึกชอบมากเลยในการทรงนี้นะครับที่ตัดในวันนี้เพิ่งตัดเมื่อสองวันที่แล้วนะครับทุกคนนะถือแบบโคตรเห่อตอนแรกแบบไว้ผมยาวมากเลยทุกคนนะกูไว้ยาวแบบยาวเท่ายาวเท่าเสาอะเออนั่นแหละเออเสาบ้านเออพูดอะไรวะเนี่ย ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับทุกคนก็น่าจะเห็น teaser กันแล้วนะครับว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับก็ใช่นะครับทุกคนก็ในคลิปวันนี้นะครับผมทุกคนได้ไปถ่าย เอ็ม วี นะครับทุกคน ซึ่ง
ช่องกูไม่เกี่ยวอะไรแต่งหน้าซื่อ
เออไม่เกี่ยวอะไรต้องต้องพูดนี้กันเอานั่งนี้อ่ะก็ซึ่งในคลิป เอ็ม วี ที่ผมจะไปทำในวันนี้นะครับอ่ะก็มันไม่ได้เกี่ยวกับ YouTube หรอกทุกคนมันเป็นงานนอกมันคือ
ไม่ใช่งานนอกงานส่งอาจารย์
เออมันคืองานส่งอาจารย์ใช่แต่หมายถึงว่ามันไม่ได้เอาลง YouTube พูดง่ายคือไอ้ที่ผมถ่ายนี่คือเบื้องหลังของการที่ผมจะไปทำ เอ็ม วี นั่นแหละทุกคนซึ่งก็ก็กูว่าคงหานักแสดงไม่เจอผมก็เลยได้เป็นแบบเป็นพระเอกที่โดนนางเอกหักอกโดนหักอกแบบเจ็บอะ เจ็บแบบแบบชีวิตจริงอะ เออต้องพูดอย่างนี้ก่อนเพื่อนนัดถ่ายสามวันวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์ซึ่งวันนี้วันจันทร์นะครับสองวันที่แล้วอ่ะผมไปถ่ายมาแล้วซึ่งผมไม่ได้เปิดรายการเลยผมก็ถ่ายเล็กๆน้อยๆอะไรมาให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะเนาะเอาไปดูกันก่อนไป ยังไม่ไปอีกเหรอเออไปเถอะไป ไป ว้า ตอนนี้คือเราถ่ายกันอยู่ไม่รู้สิตอนไหนวันนี้เป็นวันที่สองที่มาถ่ายคือปกติใช่ไหมจะมีถ่ายอยู่สามวันวันแรกถ่ายไปแล้วเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู
โอเค Action Cut.
นั่นแหละตอนนั้นแหละอันนี้คือวันที่สองถ่ายนอกสถานที่อันนั้นถ่ายอยู่ห้องเพื่อนถ่ายที่สามรอดูพรุ่งนี้ที่กูชอบบรรยากาศว่ะสวยสัสดูดิ แบบ แบบคาเฟ่อะเออเพื่อนกูไปทำอะไรวะเนี่ย เล่นเกมเอ๊ะมันก็ตึงแท้รอถ่าย
มาถ่ายตอนบ่ายสามก็ได้เลย
อืม
เพราะบ่ายสามมันไม่แดด
แสงไม่ได้ตอนนี้ติดแค่อย่างเดียวแสงไม่ได้โอเวอร์ตัวดำถ่ายไม่ได้แน่นอน
เราแสดง
หันไปหันไปหันไป
ทำไปฝั่งนี้
ไม่ไม่ไม่หันหลังกลับมา
เสียงเฮีย
แสงโอเวอร์
แสงโอเวอร์ bro
ต้องหา
คนนี้อีกเหรอ
ต้องหาที่ใหม่ว่ะ
มีโลอื่นไหมเอ้ยไม่ใช่โลอื่นดิ
ที่อื่น
ที่อื่นไหม
ลองเดินดูลองเดินดู
แสงโอเวอร์ถ่ายยังไง
ลอง ตรงหน้าร้านได้ไหมครับ
กูจะได้ถ่ายตอนไหน คือคือมันมีเวลาบอกตอนนี้เวลากองนะครับไปขอสถานที่นะครับบ่ายโมงถึงสี่โมงแต่ตอนนี้บ่ายสองแล้วแดดมันยังแรงอยู่ถ่ายไม่ได้แสงโอเวอร์แค่ต้องเสร็จก่อนสี่โมงอ่ะทุกคนสี่โมงเย็นอ่ะเออ รอต่อไป อ่ะเปลี่ยนมุมใหม่มุมไหน
ก็ตรงรถจอด
ที่มันสวยมากเลยไม่รู้ใครคิดโลแต่แม่งโคตรสวยเบื้องหลังเบื้องหลัง
เย้เดินมาแบบพระเอกจัดเลย ถ่ายรูปถ่ายรูป
สว่างจังวะ
ขาวมากเลย
ขาวจั๊วเลยพี่แสงเข้าหน้าแสงเข้าหน้าจั๊วเลย เสร็จแล้ว เอายัง
เอาละ
ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวได้ซีนหนึ่งแล้ว
ต่อไปเนี่ยอันนี้ใช้ได้ ต่อไปจากหน้า เป็นสองจุดสอง
แค่ได้มองเธอตรงนี้แค่ได้เห็นเธออยู่กับเขาแค่ได้เห็นเธอยิ้มแค่นั้นตัวฉันก็พอใจ แค่ได้มองเธอตรงนี้และไม่มีเธออีกแล้ ว่าฉันก็ยังคิดถึงแค่เธอเรื่อยไป
ออฟคิวนี้ด้วยเนาะ
ไว้นี่อาจารย์ นี่ ตกตัวเนาะ อันนี้ซีนไหนครับช่วยบอกหน่อยครับครับ
อันนี้ซีนเจ็ด take หนึ่ง
ซีนเจ็ด take หนึ่งซีนสุดท้ายไหมไม่ใช่
อย่างจะมีซีนแปดถ่ายหน้ามึงตอนมึงไม่เห็นนี่ไง
อ๋อ
พี่กลับก่อนนะ
เดี๋ยวไปอยู่ตรงที่
เดี๋ยวจะได้ขับรถไปเลย อ้าว
วาง
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ใช้ไม่ได้ครับ
เปล่านะคะที่มีคนดีมาขอเป็นอันนี้บ้าง
อย่างนี้เลย
คืออะไร
ครับ ไม่หมุนมาแล้วหันหน้ามาเลยเออ
อ้าว
แสง
อย่าบอกนะเราถ่ายอย่างนี้เหรอสวัสดีค่ะพบกับช่อง
มา
<laughs> อยากเป็นเศรษฐีอยากมีรถยนต์อยากมีสุขอยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ <laughs>
สี่สิบเอ็ดไม่เอากูตัดเป็น
เห็นรอตอนกูตัดก่อน อายาย
ดาราสาว
มันเหมือนมันเพิ่งเดินไปตรงไหน
นก เฮ้ยตกตกตกมันบินไม่ได้ดราม่าดิดราม่าดิดาราสาวชื่อดังจับนกแดก
ใช่เอามันออกจากถนน
เอาไว้ใต้นี้ก็ได้
ไอ้หนุ่ม เอ็งอยู่นี่ไปก่อนนะ
คอนเทนต์ไอ้เหี้ยน้องอยู่ไหน
ปล่อยไว้นี่ก็ได้จอน้ำให้กินแต่ว่าน้อง
เสร็จแล้ว เอ
วันเดียว
เอวันเดียวเบรกวัน ก็นั่นแหละทุกคนสองวันที่แล้วก็มีประมาณนั้นละกันที่ทุกคนดูสนุกใช่ไหม <laughs> ผมผมยังสนุกเลยถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้โชว์ skill การแสดงนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเก่งหรอกเอาจริงๆนะเว้ยอาจจะ acting ไม่ค่อยดีแต่กูอยากร้องไห้มากเลยตอนนี้แบบอยากแสดงแบบร้องไห้อะแบบฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ย มโนเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอออ่ะวันนี้ก็วันสุดท้ายนะครับที่จะปิดกองนะครับอ่ะก็จะถ่ายเบื้องหลังมาให้หมดแล้วกันนะเนาะซึ่งก็จะมีเด็กคนนี้ไปด้วยนะครับอ่ะเออชมพูชมพูอ่ะเออนั่นแหละทำไมมองนี่เหมือนเหมือนหนูไม่ใส่เสื้อเลยลูก สีมันกลมกลืน <laughs> สีมันกลืนกับอันนี้ ไอ้ไอ้เซนเซอร์นั่นแหละทุกคนวันสุดท้ายก็ไปดูเลยว่าจะทำอะไรกันบ้างคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์เบื้องหลังนะครับส่วนตัวเต็มก็ไม่รู้จะเอา on ได้ไหมเพราะว่ามันเป็นงานส่งอาจารย์ต้องถามอาจารย์อีกทีนึงถ้าไม่มีกูก็จะก็จะไม่ลงใน YouTube ให้อะไรอาจจะได้ดูแค่เบื้องหลังอ่ะเนาะแล้วก็คร่าวๆอ่ะเนาะเออ ฮะ คันเกาเกาให้ เกาตูดไม่เอาเด็กๆดูเยอะเกาใจให้เราได้เปล่า เราจะเล่นต่อยังไงเนี่ย เออ <laughs> ไปดีกว่าไม่มีอะไรเยอะเปิดแค่นี้แหละ Let's go คืองานไม่ใช่มีแค่งานผมเว้ยงานพี่แอนก็มีพี่แอน
ไม่ใช่งานเพื่อนนัดมาเล่นเฉย
เพื่อนนัดมาถ่ายรูปเล่นเฉยนางแบบไหมเนี่ยตอนนี้มากันครบทีมแล้วนะครับทุกคนนะเออรอนางเอกซึ่งต้องจัด blocking ก่อนพี่อันนี้ซีนซีนนี้มีหลายซีนไหมพี่
เยอะมาก
เยอะมากเลยเหรออันนี้มุมที่ผม request เองพี่ทำไมมุมเนี้ยผม request เองนะผมมาดูโลอ่ะ
ยูนิคอร์นเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ยูนิคอร์นต้นไม้อันนี้พี่เรามองเลยแบบมีคนอยู่ตรงกลางตรงนู้นน่ะรู้สึกไง
มันแม่งเออกูไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้กูอยากให้มันเป็นสีส้มมากกว่าถ้ามันเป็นสีส้มมันจะเหมือนพระเอกเกาหลี
ใช่แต่ผมไม่เกาหลีเดี๋ยวผมเกาเหลาอ่ะพี่
เออเราก็รอไปก่อนตอนนี้
เอาเกาเหลาไปก่อนนะหิวหิวข้าว ยูนิคอร์นยูนิคอร์น โอ้ ใหญ่อยู่วะเนี่ยที่วางของก่อน ดู ขึ้นอีกเหนื่อยไหม อ่ะ
จ้าซะเหลือเกิน
มีนางเอกไหมนะเห็นนางเอกยัง
เรียกว่าอะไรอันนี้มาในอันนี้มาในฐานะนี่
อ่า
ผจกสต
แปลว่าอะไรผู้จัดการส่วนตัวสวยจังเลยลูกในกล้อง
ในกล้องเลยนะ
ไม่ในชีวิตจริงหนูก็สวยหนูดูดิ นี่
เฮ้ย
ผมขอดูโลก่อนนะ
ได้ไป
นั่งนี่แหละนั่งกับสาวๆไปก่อนนะ
อืม
ดูโลดูโล เชี่ยมึงปรมาจารย์ทิศทางเฟี้ยวจัดเลยกูอยากได้วิชากับมึงว่ะคือคือมันจะมีมันจะมีคนหนึ่งในกลุ่มไว้แม่งโคตรแม่นทิศเลยกูยังชอบเลยคนแบบนี้ต้องเก็บไว้ความรัก ก็เหมือนผมแดง ถ้าเธอนอนตะแคงเธอก็จะปวดไหล่
ความรักก็เหมือนกับตด
ทำไมวะ
เพราะว่าเหม็นแป๊บเดียวก็หายไปเดี๋ยวมันหวานเดี๋ยวมันขม
นี่
แต่สุดท้ายมันก็มีกลิ่นเหมือนเดิมนั่นแหละ
นี่ กูว่าผมแดงดีกว่า
ทุกๆครั้งที่เห็นพี่งงง
สวัสดีครับผมสรยุทธ์ <laughs> ไปจัดของนางเอกมายัง
นางเอกเขี่ยคิ้วอยู่ครับ
เคลียร์คิ้วอยู่อยู่ไหนอยู่บ้าน
บ้านกำลังซิ่งมา
กำลังซิ่งมาวันนี้มีซีนอะไรบ้างคร่าวๆหน่อย
ตูด
มันยึดตูด
หนมหน้า
สวัสดีครับผมเบกิวคนนั้นใคร
นึงดิมึงให้กูติด
คนนั้นใคร
สวัสดีครับนั่นคือคนบ้า
เฮียอยู่คนเดียว I am Batman น่ากลัวว่ะถ้าสมมติเที่ยงคืนมาแล้วเจออย่างเงี้ยทำยังไง
แทง
แทงเลยเหรอแทงด้วยมีด
ด้วยนิ้ว
เล่นที่ไหนมุกตายครับ
อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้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 ย
เชื่ออะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ยดูดิ
ผู้จัดการส่วนตัว
มียากันยุงก็มีนะจ๊ะ
เจ้าเด้อดูไว้เด้อค่อยเปิดบริษัทได้เจ้าอย่างนี้แหละ
แล้วแต่หวีเองทำเองเดี๋ยวทรงผมไม่ถูกใจ
คือแม่งจะปากมันเม่มปากแบบ ไม่ได้อ่ะ
ปากแห้งมาก
อืมรีบมันต่อ สวยเลยอ่ะ คนทา
ปากแดงกว่านางเอกอีก
เฮ้ยเรื่องจริงเลย แซ่บ เฮ้ย
อะไร
ใครอะหล่อจัง
กูนายดิ
เฮ้ยไม่เอา
ร้อนนะ
ไปละเรานางเอกมาดีกว่า โอ้ยระวังไปละตากล้องกูไปละ
เจ็บขา
เจ็บขายกยกกองยกกองยกกองเพื่อนยกกองตากล้องเจ็บขายกกอง อะไรอายองอาเซโย ใจดีอายโย
ผมเรานั่งตรงนั้นกันนะ
เหนื่อยเลยอันนี้คือเหนื่อยละเดินมาเหนื่อยละ
ใช่
ใช้หมดแล้วนี่พลังในวันนี้หมดแล้ว
นั่งพักก็ได้ไอ้ผู้กำกับใหญ่เข้าห้องน้ำอยู่ ร้อน
ออกเป็นลูก
เรื่องที่อะไร
เป็นไร
ไม่รู้
มึงเหรอมีพี่รู้เรื่องตอนแรก เก็บอาการไม่อยู่เก็บอาการไม่เป็นเนี่ย
มันมาเหมือนเดินเล่นแล้วก็มานั่งชิงช้านี่เลยหรือเปล่าหรือว่ามึงจะอินเสิร์ตตอนที่ไปทำด้วยกันอย่างอื่นก่อนเสร็จมันก็จะเล่นอะไรเสร็จมันก็จะเดินเล่นกันไปถึงตรงนั้นเริ่มคำถามว่าเมื่อไหร่เราจะได้คบกันอ่ะมันจะเป็นดูไปดูกับกูก่อนไหม
นักแสดงปกติเราต้องมีคนมาถือร่มให้นะ
ใช่นี่ไงคนถือร่ม แต่เขาไม่ถือให้นะเขาจะเขาหมัดใส่นี่พ่วงกับ พ่วงกับแม่งไปละดูดิไปดูโลละบอกว่าเจอลูกเล่นว่าสั้นเข้าห้องน้ำอยู่ตรงนู้นเนี่ยอยู่ตรงนู้นแล้วก็เจอว่าอยู่แถวนี้ว่าอยากถ่ายอะไรสักอย่างภาพสวยอยู่นะตรงนี้สวยอยู่ ไปเข้าซีนเข้าซีน ได้ถ่ายแล้วได้ถ่ายแล้วกูดำหมดเลยเฮียแสงกล้องมันช่วยได้เฉยเนี่ยทุกคนแต่จริงกูดำมากเลยกูเป็นคนผิวแทนอ่ะทุกคนถ้าแม่งทาตากแดดอะไรขนาดเนี้ยยิ่งดำกว่าเดิมอีกถ่ายซีนแรกตรงนี้ ผมมาจากฝั่งนู้น ถ่ายตรงนี้
โอ้ หนัก
ไม่หนักเลยว่าแขนสั่น
พี่นี่สตรูกว่านี้นี่อัดอยู่ป้าเนี่ย เติมนิดหน่อย
ให้นั่งเหรอ
จะนี่ไปนู่น
อ๋อจากนี่ไปนู่นใช้โอกาสได้เป็นประโยชน์ถ่ายได้ถ่ายเอาดิ ถ่ายซ้อนถ่ายมาเนี่ย ย้อนแสง
ให้ไปยืนคุยตรงไหน
ไม่รู้ว่าจะคุยกันตรงว่าจะถ่ายซีนนั้นจนซีน ซีนกว้างมั้งเอาซีนที่ไหนวะซีนไกลๆอะถ่ายไกลๆ เหมือนว่าออมออมจะอยู่ตรงนู้นเลยนะผมก็ต้องเดินข้ามสะพานมาหานี่ตรงนี้ เพื่อโคตรเบียวใครใครกำกับเนี่ยหยอกหยอกหยอก
เดียวจริง
อันนี้เวอร์ชันทำไทยเนี่ยเอามาใส่เนี่ย
ออมไทย
อ่าทำไทยเอามารีมิกเธอบอกเธอรักไม่ได้นี่ร้องไงนะพี่ปกติกูร้องเพอนะทำไมวันนี้กูคีย์มันเปียกๆวะ
หมดยังอันนั้นเนี่ยเอาไปชาร์จไหมเนี่ย
ปึ๊บปึ๊บเดินคุยเล่นอะไรกันก็ตามแต่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดินมาจนถึงหยุดหยุดปึ๊บ
ไม่ได้
มึงมึงข้ามขยับเข้ามาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องมาตรงนี้ กล้อง speed สามสองหนึ่ง action
เออนิว แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เป็นแฟนกัน
เดี๋ยวเรื่องนั้นเขาบอกอีกทีนะ
สิ
ไม่ไม่
บ๊ายบาย
มองตามมองตาม ไหนพูดได้วะอืมมองมองมอง
ดูวิธีการพาก
แล้วเจอแล้ว โอเค ไปดีกว่า เอากลับก่อนนะ เออได้ดิ บ๊ายบายบ๊ายบาย คัด
ได้ไหม
โอเค
อ่าผ่าน
อีกมุมไหม
อีกมุมไป
แค่ได้มองเธอตรงนี้แค่ได้เห็นเธออยู่กับเขาแค่ได้เห็นเธอยิ้มแค่นั้นตัวฉันก็พอใจ แค่ได้มองเธอตรงนี้แม้ไม่มีเธออีกแล้วแต่ว่าฉันก็ยังคิดถึงแค่เธอเรื่อยไป
ว้า ถ่ายเสร็จแล้วเออลอยซีนหนึ่งคือตอนนี้ถ่ายหมดแล้วนะครับทุกคนเหลือซีนสุดท้ายผัวใหม่เจอผัวใหม่แล้วก็จูบกันไม่รู้เดากูนักแสดงกูยังไม่รู้เลย <laughs> ไปเหี้ยเลย
อ๋อเขาเรียกว่ามุมแบบ
มุม
หน้ามึง
ฮะ
เออสารเป็นกระบอก
บอกเป็นยุทธคนมีสารเนาะ เมื่อวานอะไรนะ
เมื่อวานถ่าย
อยากมีสุขอยากเป็น
เศรษฐี
อยากมี
รถทัวร์
เฮ้ยมุมนี้ฉันสวย นี่ มุมข้างๆนี่ เอานะเกรงใจเดี๋ยวเอามาไกลสิ
อ๋อคอ
อันนี้เมื่อกี้เดี๋ยวคนตามจีบอันนี้คนตามส่งอันนี้ น่าจะแฟนตัวจริง อ๋ออันนี้ผู้กำกับ
เพื่อโคตรเบียวใครใครใครกำกับเนี่ย
เบียวจริง
ถ่ายหนังครับ
ให้ค่าตัวน้อย
อ๋อ เข้าใจเข้าใจแหละ
ล้อเล่น
ถ่ายหนังก่อนนะครับลาก่อนพวก ได้ สาม สองหนึ่ง action ครับ
แผ่นไม่ work เลยว่ะ
ครับครับ
ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่
ดูวิธีการบีบวิธีทำให้ให้แบบยิ้ม
เคยป้อนยาเด็กไหม
เอออ่ะอ่ะถ้าเขาบอกอ่ะอ้าปากแล้วเด็กจะแบบ
อืม
อ่า
โอริโอมาแล้วโอริโอแก๊งโอริโอ เยี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับน่าคุ้นๆนะครับ
มันมันรับน้ำหนักได้เท่าไหร่
ได้ห้าคน
ห้าคนแค่อ่ากูกลับไปแว่นบวกไปอีกสอง หกร้อยสามสิบ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบเอาสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
อีกนิดมากูก็ตายแล้วรีบแค่นี้
เออ เอาข้าวมากิน กูกินข้าวมาแหละแต่กูไม่อิ่ม ขออนุญาตด้วยครับขออนุญาตด้วยครับ
เปิดไฟนี้เลยเปิดไฟบนนี้เลย
เอานี่ใครเนี่ย เจ้ามาตอนไหนอ๋อมาไอ้นิกนี่หว่ากูเข้ามาทีไรกูชอบกดคีย์บอร์ดแม่ง โคตรฟินอ่ะ ดูสิ เช็ดแค่ เยอะ มีโอลิแฟนเลยเฮียไม่ทำแล้ว มาจากสุดท้ายนั่งซึมเศร้าใช่ไหม นอน ตัวนิ่งนิ่งดิงดิง
เฮ้ยมันจับ ไอ้พวกเกย์
เขารับถูกเปิดเผย
ต้องหลายมุมเหรอ
ไหนเบื้องหลังเบื้องหลัง
เขาไปทางนั้นว่ะ
กูมีแฟนแล้วใช่ไหม
ผมมีแฟนแล้ว
ใครนะ
ใครวะเนี่ย
ใครนะ
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าเป็นนักบอล
เย็ดเคอ่ะอันนี้เขานักบอลมึงนักอะไร
แฟนผมเป็นนักบอล
นักปฏิวัติ
นี่ เอาดิ
ซาโบ้
ขอเต้นขอเต้นชอบชอบ ชอบ
เอ้ามาดูกันพี่
ไปไหน
ไปไปห้อง แล้วนี่เดี๋ยวจะถ่ายเปิดไฟ ตรงนี้ไม่เห็นงูใช่ไหม
action ตรงนี้เลยเหรอ
เออกู action
ขอลอง
อันนี้ไม่เห็นหรออันนี้เห็นกล้องนี้เห็น
เดี๋ยวแว่นขึ้นมาช่วยกันก่อนเพื่อนเดี๋ยวมึงบอกว่าเราจะเหนื่อยไปด้วยกันไงวะ
กูเหนื่อยมากกว่าพวกมึงพวกกูอ้วน
กูอ้วน
เฮ้ยอย่าว่าตัวเองอ้วนดิมึงต้องเรียกตัวเองแบบหุ่น
ตะมุตะมิ
น่ารักอย่างนี้
เออจะเรียกว่าตัวเองอ้วนต้องเรียกว่าตะมุตะมิ
ถ้าถ้ากูบอกกูอ้วนแล้วกูได้นอนกูกูเรียกเลยว่าอ้วน
ไม่ต้องบอกตรงมึงน่ารักตรงตรงนี้นอนได้
มี
ซีนสองเทคหนึ่งห้องพัก
สามสองหนึ่ง action ครับ
เบื้องหลังนี่กูจะเอาให้อเอดู
พ่อไม่ภูมิใจกับตัวกู
เบื้องหลังนี่กูจะส่งให้ออดีมดูผมจะบอกว่าออดีมครับไม่มีอะไรหรอกครับ
เขียนใบลาออกไหม
เดี๋ยว
การเขียนใบโจผมเถอะ
มึงจะตามรอยเย่
นี่คือมุมที่ทุกคนไม่เคยเห็น เออมึงถ่ายที่ศพกูว่าไปฟันยิ่งเยินอยู่กูน่ะ ไอสัตว์รู้ว่าฟันยิ่งเยินก็สูง
มันจะลงไปยังไงวะ
ทำพี่อะไรก็ขากูนะ มันคือทำแท้งเลยตอนนี้
เคกล้องสปีด
พี่ทำท่ากำลังพิมพ์ไหม
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ
ความนิ่งด้วย
อะไรนายดูอะไรนายดูอะไร
ผมไม่ได้ดูเลยครับ
กินนายดูอะไร
ว่างเปล่าว่างเปล่า
กินนายดูอะไร
ไม่มีนะครับเห็นไหมผมบริสุทธิ์ใจ
เรื่องสองสาวสองสาว
ไม่มีนะครับดูดูเดี๋ยวผมกดเปิดเลี้ยวให้ดูเลย เห็นไหมครับเฮ้ย
อะไร
เอาใช่ไหมก็สรุปว่าหนึ่งสองสามถ้างั้นหนึ่งกับสองพี่จะเขียนว่าไม่เอานะ
โอ้ยวง
บอกแม่
ติดพุงเฮียเนี่ย
เอา
อ๋อ
ดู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 
มีกุญแจอยู่
เอาหาเสร็จแล้วทุกคนกูจะเสร็จปิดกล้องไหมปิดกล้องไหมให้นิกให้นิกนอนกลางนอนกลางเตียงแล้วก็ถ่ายบนเตียงนิก
ฮะ ปิดกล้องผมจะไปหา
โทรมา
แล้ว
หัว
ปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้อง
ปิดกล้องครับปิดกล้อง
แล้วกล้องกูอยู่นู่น ปิดกล้อง เอ๊
คนตัดต่อสู้ๆนะครับ ตายไปแล้วนะครับคนนี้ตายไป
อ่าจะตายไปแล้วครับคนนี้
ตายไปแล้วครับ
ตาย
เขียนเดนโดนเยอะเกิน
แม่ นี่มีเท่านี้แหละไปมืออื่น
เอ๊
ไปมืออื่นไปซีนแรกทำไมแม่จำผมไม่ได้วะ ทำไมวะ
แม่โทรมาคนนี้รับ
ทำไมวะลูกแค่เป็นหวัดจำเสียงลูกเลยไม่ได้
นั่นมาใจ
บอกว่ามึงกิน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 ให้ไป